ใช่ค่ะ ก็มีคุณ เดี๋ยวเราจะเรียกเขาขึ้นมาเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
ได้ค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ Please welcome Rakang นะคะ World Cosplay Summit 2024 Korean Representative เย
On the stage เย้ ้
On the red carpet.
เดี๋ยวถ่ายรูปได้นะคะ
ก็คุณรากังนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ World Cosplay Summit ปี 2024 นะคะ จากประเทศเกาหลีใต้นั่นเอง
จะบอกว่าสมฐานะมากนะ
ถูกต้องดิฉันไม่กล้ายืนใกล้ๆเลยเขินเลยอ่ะ
ไม่อยากจะยืนนอกเวทีแล้วลงไปข้างล่างเลยค่ะ ไม่รู้ไม่อยากยืนเขาเรียกอะไรนะคู่ ประกบ
Another pose, another pose. โอเคค่ะ
โอเค โอเค
ตากล้องโอเคนะคะ โอเค
ค่ะ
Next โอเค
เราไม่ได้มีแค่ท่านเดียวค่ะ เรามีอีกท่านหนึ่งนะคะ ต้องขอต้อนรับนะคะ คุณ UE ค่ะ
เย้ โอ้
สามารถถ่ายรูปได้นะคะ ตอนนี้จะเป็นช่วงจังหวะการถ่ายรูปเดี่ยว เดี๋ยวพอเราสัมภาษณ์เสร็จนะคะ เราจะมีจังหวะให้ถ่ายรูปคู่ค่ะ
ใช่ค่ะ และแน่นอนนะคะ ทั้งสองท่านโนก็มาจากประเทศเกาหลีใต้นะคะ เราก็เก่งภาษาเกาหลีใต้กันมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมีล่ามนะคะ ขอเชิญพี่ปีเตอร์ เย่ล่ามประจำงานของเรานั่นเอง ก็ทุกคนนั่งแล้วเราก็
เราก็เชิญตัวเองนั่งบ้างนะคะ
นั่งด้วยนั่งด้วยนะคะ อ่ะพี่ปีเตอร์เชิญเลยค่ะเอาไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำตัวทำไมครับ
เอาเป็นพิธีกรเองเลย
เดี๋ยว
โอเค ก็ตามธรรมเนียมของเรานะคะพี่ปีเตอร์ก่อนอื่นอยากให้ทั้งสองท่านนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
네, 먼저 자기소개 하나씩 부탁드립니다.
한국어로 해도 되나요?
네네네, 제가
Hello Thailand. 안녕하세요. 저는 라강이라고 하고요. Costume을 제작하는 사람입니 다.
ครับ เขาชื่อราคังนะครับ ตัวเคแต่ว่าอ่านว่ารากัง
อ่ะกอไก่โอเค
<laughs> รากังนะครับเขาเป็นผู้ผลิตพวกชุดคอสเพลย์แล้วก็เป็นคอสเพลเยอร์ด้วยครับผม
오늘 입은 것도 제가 전부 다 I make
ชุด ที่เขาคอสอยู่ตอนนี้เขาทำเองหมดเลยนะครับผม
โอเคค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ
วินนี่
สวัสดีค่ะ 한국에서 온 유이입니다. 저는 코스프레도 하고 있고 코스프레 행사를 주최하기도 하고 있어요.
เขาชื่อยูอีนะครับเขาเป็นคอสเพลเยอร์ที่เกาหลีและเป็นผู้จัดงานที่เกาหลีด้วยครับผม
โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามต่อไปแน่นอนที่ต้องถูกถามนะคะ ทั้งสองท่านคอสเพลย์มานานแค่ไหนแล้วคะ
혹 시 cosplay를 몇 년 동안 하셨나요?
저는 한 10년 정도, 10 year, 10 year.
10 ปีแล้วครับ
그리고
10 ปีรากังนี้ 10 ปีแล้วนะครับ
제 작 도 10년.
ครับถ้ารวมทั้งหมดแล้วก็
네, make.
10 ปีครับรวม
저는 코스프레는 20년 조금 넘게 했어요.
สำหรับยูอีเขาคอสเพลย์มา 20 ปีแล้วนะครับผม
อ่า อ่า
진짜?
진짜?
โอเคค่ะ ก็ทั้งสองคนก็เรียกว่ามีประสบการณ์คอสเพลย์มาอย่างยาวนานแน่นอนนะคะต้องคอสตัวละครมาเยอะแยะมากมายแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
มีตัวละครไหนที่แบบประทับใจหรือชอบมากที่สุดไหมคะ
경력이 많으시니까, 예. 그러니까 그러면은 캐릭터도 많이 cosplay 했을 거 아니에요? 그 중에서 가장 마음에 드는 캐릭터가 어떤 캐릭터인지.
제가 한국에서 이제 최근에 많은 코스프레 대회에서 전부 1등을 해서 한국의 챔피언이 되었거든요. 그때 코스프레한 게 디아블로 4의 릴리트. 그게
เพราะว่าทางเขาในล่าสุดมาเนี่ยเขาได้ลงแข่งแล้วก็ชนะเป็นแชมเปี้ยนในเกาหลีใช่ไหมครับ เพราะงั้นสิ่งที่ตัวละครที่เขาประทับใจที่สุดก็คือตัวละครที่เขาคอนในงานประกวดที่เป็น Diablo 4 ครับลิลิทครับลิลิทใน Diablo 4 นะครับผม
แอบถามเลยค่ะว่าชุดนั้นใช้เวลาทำนานไหมคะ
혹시 괜찮으신다면은 그 costume은 만드는데 어느 정도 걸리셨는지.
어, 머리부터 이제 날개, 큰 날개도 있고, 머리부터 발끝까지 한 2달?
เขาบอกว่าตั้งแต่หัวยันถึงเท้าก็ประมาณ 2 เดือนครับ 2 เดือน
โอเคค่ะแล้วของคุณยูอีล่ะคะ
유이님은 어떻게 되시나요?
저는 막 복잡한 것보다는 지금 제일 기억나는 거는 제가 운동 스포츠 만화를 좋아해서 일본 배구 애니메이션인 하이큐를 되게 좋아하는데요. 하이큐의 시미즈 키요코라는 여자 매니저 캐릭터 코스프레를 했었는데요.
สำหรับเขาเนี่ยเขาไม่ได้ชอบอะไรที่แบบยุ่งยากนะครับเขาชอบแบบเรียบง่ายแต่ว่าแล้วก็ชอบการ์ตูนแนวสปอร์ตกีฬาอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยชอบไฮคิวครับไฮคิวแล้วก็ชอบเคียวโกะในไฮคิวครับ <laughs> ก็เลยแต่งตัวเป็นตัวละครตัวนั้นเนี่ยเขาประทับใจมากที่สุดครับเคียวโกะ
ก็คำถามถัดไปนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยเนาะอยากจะถามว่าอันนี้เป็นครั้งแรกที่เขามาประเทศไทยหรือเปล่า หรือว่าเคยมาเที่ยวไทยมาก่อนไหมแล้วก็ประทับใจอะไรในประเทศไทยบ้างค่ะ
여기가 태국이잖아요. 그럼 이제 태국에 오신 적이 있는지, 그리고 있다면은 어떤 거에 가장 마음에 드는지, 없으시다면은 와서 첫 인상이 어떤지, 예, 설명해 주세요.
저는 이제 어제 처음 도착했는데 이번이 처음 방문이거든요. 계속 밖에 비행기 밖으로 이렇게 보면서 왔는데 도시가 굉장히 불빛이 아름답고 막 깜깜해서 잘 안 보인 게 아쉬워가지고 다음에는 꼭 밝을 때 비행기에서 한번 보고 싶네요.
สำหรับ Rakang นะครับ นี่คือครั้งแรกที่มาประเทศไทยนะครับผมเขามาถึงเมื่อวาน แต่ว่ามันถึงตอนมืด เขาก็เลยเห็นจากแบบ เห็นจากเครื่องบินเนี่ยเห็นแต่พวกไฟอะครับ
ค่ะ
ไฟสว่างมากเลย ไฟสว่างมากเลย
<laughs>
แต่ว่าก็มืดอยู่ดีคราวหน้าเขาอยากจะมาตอนแบบเช้าเช้าหน่อยกลางวันหน่อย จะได้เห็นว่าเมืองไทยเป็นยังไงนะครับผม
ค่ะ
저는 7년 전에 방콕은 아니고 우돈타니라는 지역의 행사에 참가했었어요. 그때 먹었던 음식들도 너무 좋았고 특히 태국 밀크티, 약간 오렌지 컬러의 밀크티가 너무 맛있어서 한국 가서도 그거 막 찾아서 먹고 그랬거든요. 어제 아직 못 먹었는데 오늘은 마실 수 있으면 좋을 것 같아요.
สำหรับ UE นี่เขาเคยมาประเทศไทยเมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่กรุงเทพนะครับแต่มาในงานของอุดร
โอ้โห ค่ะ
จังหวัดอุดรธานี ตอนนั้นเขามา
ค่ะ
ดีมากเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเขาประทับใจในชาไทย <laughs> ชาไทยคือที่อันสีส้มๆนะครับ
คล้ายชาเย็นนะ
ชาเย็นชาเย็นแล้วกันนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามาไทยครั้งนี้ยังไม่ได้ดื่มครับ แต่ว่าวันนี้อาจจะอยากดื่ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ให้ปีเตอร์พาไป
เอาโอเคครับ
ได้ค่ะจริงๆต้องบอกว่าชาไทยก็เป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยนะคะ
제가 사드릴게요.
ต้องแอบถามนิดนึงเห็นแบบวันนี้ทั้งสองคนเนี่ยแบบอาจจะเลือกชุดที่แบบดูเซ็กซี่หนึ่งรู้ไหมคะว่าตอนนี้ประเทศไทยอ่ะเป็นฤดูอะไร
어
แซวแซว
지금 그 costume을 보니까 약간 섹시한 costume을 둘 다 입고 오셨는데 지금 태국에 어떤 시즌인지 아시죠?
뭐요?
네, 한번 알아보세요. 예, 무슨 시즌인지 한번 겨울 <laughs> หน้าหนาวเหรอครับ
ใช่ค่ะ We are in winter นะคะ
네, 지금 겨울이에요, 태 국.
เป็นไงบ้างคะอากาศประเทศไทย
어때요, 태국 겨울?
이제 출발하기 전에 한국에서는 엄청난 눈보라가 몰아치고 있었거든요. 그래서 롱패딩을 이렇게 껴입고 왔는데 여기는 진짜 딱 도착하자마자 너무 더워가지고 costume 선정은 잘 했다는 생각이 드네요.
ก็สำหรับ
<laughs>
Rakang เนี่ยก่อนมามีพายุหิมะในเกาหลีนะครับ ก็เลยแบบ
อ๋อ
ใส่ซะเต็ม แต่ว่าพอมาประเทศไทยก็ถอดหมดเลย <laughs> ก็รู้สึกว่าเอ้ยเลือกตัวละครได้ดีแล้วครับ ที่ว่าใส่ชุดประมาณนี้
ใช่
มันร้อน
เข้ากับอากาศบ้านเราพอดีเลย
예
คุณยูอีล่ะคะจากพายุหิมะมาเจออากาศประเทศไทยเป็นไงบ้างคะ
유이 님은 어떤가요?
저는 추위를 잘 안 타, 더위를 잘 안 타는 편인데도 조금 습기가 아직 있어서 덥다고 느끼고 있고, 근데 더운 거 좋아해서 따뜻한 거 좋아해서 한국에 별로 돌아가고 싶지 않아요.
ก็สำหรับยุยนะครับเขา ขี้หนาวนะครับ
ค่ะ
ก็เลยชอบร้อน แต่ว่ามาประเทศไทยก็เหงื่อออกเหมือนกัน <laughs> เหงื่อแตกเลยครับ
บอกว่าร้อนแบบประเทศไทยไหวไหม
태국처럼 더운 거 좋아요? 괜찮아요?
이 정도는 괜찮은 것 같아요.
ประมาณนี้โอเคครับประมาณ
บอกเขาว่ามาทีเมษานะ
เพราะนี่คือหน้าหนาว
네, 다음에는 4월에 오시면 됩니다. 되게 더워요.
뭐 6월이나 8월이 아니고.
<laughs> ไม่ใช่เดือน 6 เดือนสิงหาอย่างนี้ใช่ไหม
No 40 degree.
네, 태국은 4월 달에 오면요. 4월, 5월에 오시잖아요. 그러면 40도예요.
그러면은 지금이 조금 춥다고 느끼시는 건가요, 다들?
หมายความว่าตอนนี้คือเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
네, 지 금이 추운 거예 요.
นี่คือหน้าหนาวค่ะ นี่คือเย็นแล้วค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวก่อนที่จะให้ทั้งสองคนนะคะ ลงไปเดี๋ยวจะมีการแสดงเนาะ เดี๋ยวอยากจะให้ทั้งสองคนนะคะ
อ่า
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยสำหรับใครที่อาจจะได้มาเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ สามารถไปติดตามทั้งสองคนได้ที่ไหนนะคะ
이 인터뷰를 끝내고 이제 무대 준비를 퍼포먼스 준비를 하기 전에 태국 팬분들한테 혹시 보내고 싶은 메시지가 있는지 그러고 있으시면은 말씀 하나 부탁드릴게요. 아니면 뭐 소셜 미디어라든지.
네, 이제 멀리서부터 오느라고 짐을 많이 챙길 수가 없어서 더 많은 거를 보여드리고 싶었는데 소소한 굿즈밖에 가져오지 못해서 그게 조금 아쉬운 것 같고, 다음에는 제가 이제 소속된 제작팀이 있어요. 코스프레 제작팀이 있는데 그분들과 부디 함께 엄청 거대한 코스프레, 한국의 C4랑 비슷한 느낌의 팀이 있거든요. 그분들과 다 함께 와서 코스프레 즐겨보고 싶습니다.
ก็ครั้งนี้เนี่ยมาประเทศไทยเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะยกของมาเยอะเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะมีพวกกู๊ดของเขาเนี่ยอาจจะน้อยค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาทั้งทีมที่ทีมสร้าง prop เนี่ยมาเปิดบูธใน
ค่ะ
ไทยดูนะครับ ตอนนั้นให้น่าจะโชว์ได้เยอะกว่านี้ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
มีเพจโอ้ตายเพจ Facebook หรือว่า IG อะไรให้ตามไหมคะ
혹시 그 페이스북 페이지나 IG, 인스타그램 아니면은 뭐 트위터 그 따르시는 어느 그 채널이 있나요?
네네. 제가 명함을 가져왔는데 그 뒤에 통화 그거 뭐라고 해야지? 사진 찍으면 나오는 거, 그거
QR.
QR코드 그거 있거든요. 제 명함 가져가시면 돼요.
ก็ทางเขาบอกว่าเดี๋ยวที่บูธเนี่ยทางเขามี
<laughs>
ไปสแกนเลยตืด
จะไปสแกนได้เลยเขามี QR code ให้เขาสแกนได้เลยครับผม
โอเคค่ะ ของคุณยูอีค่ะ
유이님 부탁드립니다.
저도 갑자기 오게 돼가지고 무대 퍼포먼스 같은 거를 되게 잘 준비를 못했어요. 다음에 조금 여유 있게 준비하면 영상이랑 퍼포먼스 더 멋지게 준비해 오고 싶고요. 저 부스에 국 과자랑 사탕들을 가지고 왔어요. 가져가시면 되니까 이따 끝나고 꼭 들려주시면 좋겠어요.
สำหรับยูอีเขาบอกว่าพอดีเขาถูกชวนกระทันหัน เขาก็เลยไม่ได้มีเวลาที่จะเตรียมperformance การแสดงมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าครั้งหน้าจะ เตรียมตัวให้ดีกว่านี้ แล้วก็ในที่บูธเนี่ยมันมีขนมกับลูกอมเกาหลีนะครับ
ค่ะ
ลงมาถ้าลงมาเขากลับที่บูธแล้วเขาแจกฟรีนะครับ ไปเอาได้เลย
ใครที่อยากได้อยากลองทานขนมเกาหลีไปที่บูธ
โอเคค่ะ จากมือคุณ UE ได้ไหม
ใช่
โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนเนาะถ่ายรูปคู่ที่ด้านหน้านะคะ เดี๋ยวระหว่างที่ทีมงานจะเคลียร์เวทีให้สำหรับเตรียมตัวสำหรับการแสดงค่ะ
네, 먼저 이제 인터뷰는 끝났고요. 둘이 올라가서 그룹 무대 준비 전에 네, 이제 그룹 사진 한 장 찍을게요.
ตากล้องขอสัญญาณนิดนึงค่ะ หนึ่งสองสามโอเค Change pose ค่ะ one two three โอเค thank you
โอเค So if you ready โอเค โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวขอเชิญพบการแสดงของคุณรากังเลยค่ะ
光る雲突き抜け Fly away 体中に広がるパノラマ顔を蹴られた地球が怒って火山を爆発させる。溶けた氷の中に恐竜がいたら玉乗り仕込みたいね。チャラヘチャラ何が起きても気分はヘロヘロカッパ。チャラヘチャラ。
โอเคค่ะ
ค่ะต่อไปการแสดงจากคุณ UE ค่ะ
And say, let it lead you to the silence and say, when you fall into the light, you can see another day. Across the night of lights, so pave the way towards a new day.
ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you so much.
You never intended on letting us into the Ark, did you? You know I got ya, know that I got you like that. Ain't nobody gonna have your back like the way I do. Love it, just say you do. You know you got me. Everything you do, everything you did, everything I wish I was with makes me feel alright. I'm just saying so. I really like it. Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do. I really like it. Nothing in the world can make me feel the way you do the things you do. I love you and me, dancing in the moonlight, nobody can see. It's just you and me tonight. I love you and me, dancing in the moonlight, nobody can see. It's just you and me tonight. Look at you, now look at me. Are you ever, ever gonna find someone like this? Look at you, now look at me. Are you ever, ever gonna find someone like this? I love you and me.
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you so much ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวเราเพื่อเป็นการขอบคุณทั้งสองคนนะคะ เราจะขอเชิญทั้งสองท่านค่ะ เราจะมีของที่ระลึกให้นะคะ มอบให้เหมือนกับทั้งสองท่านที่มาจากฮ่องกงเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขอเชิญทั้งสองท่านกลับขึ้นบนเวทีนะคะ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะ ขอเชิญคุณการานิที่ธรรมนะคะเจ้าของงาน Maruya นั่นเองขึ้นมามอบดอกไม้ให้กับทั้งสองคนด้วยค่ะ
ยังแบบยังสนุกอยู่เลยนะคะ
โอ้ยอิจฉาจังเลยอ่ะ
ควงแขนสาวๆเราอะลงเวทีเลยก็ได้
ใช่ เดี๋ยวลงไปทางนี้หรอก
เอาเดี๋ยวลงจริง
เดี๋ยวลงไปอีกหนึ่งทาง โอเคค่ะ สวยงาม เดี๋ยวถ้าตากล้องงานเรียบร้อยแล้วแจ้งหน่อยนะคะ โอเคค่ะ So thank you so much คุณรากังและคุณ UE นะคะ เย้ โอเค ก็ในโอกาสนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณการันนิติธรรม